สวัสดีครับ ผมช่องไอป่า1994นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของเล่นนะครับ ของเด็ก เด็กน้อยนะครับ จะลองแกะสินค้าชมกันนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ เป็นแบรนด์นี้นะครับ ของเล่นนะมีหลายรูปหลายตัวรุ่นครับมิน ข้างในจะเป็นเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับฟังเสียงนะ โอเค จะลองแกะให้ชมกัน นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ เป็นแบบเขย่าเนาะ นี่ฟังเสียง เขย่าจะมีเสียงดังนะครับ แจ๋วเลย ไม่รู้พ่อชอบหรือลูกชอบนะครับ ก็หากใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็ กดที่อยู่ สั่งในคลิปฝั่งซ้ายมือนะครับ ดูที่ผลิตภัณฑ์เนาะ หรือว่าจะกดสั่งใต้คลิปได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางร้านด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ